IoT Hackathon ค่ะ
ครับก็ก่อนที่เราจะเริ่มการแข่งขัน IoT Hackathon ได้เนาะเราก็ได้มีการจัดอบรม ก็จริงๆ แล้วการจัดอบรมเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่ปี 2564 แล้ว ก็เป็น 1 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเราได้รับเงินสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาภาคตะวันออกนะครับหรือ EEC เนาะก็ได้เงินสนับสนุนจาก ฝั่ง EEC มา ซึ่งเราก็ได้มาทำจัดอบรมตั้งแต่หลักสูตร IoT พื้นฐาน ตั้งแต่แบบเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์พื้นฐานรู้จักอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยันมาถึงใช้งาน IoT Platform อันนี้จะเป็นเนื้อหาพื้นฐานทั้งหมดเลย จนถัดมาก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการสร้างเซิร์ฟเวอร์การทำ IoT Server นะครับเนาะยันไปถึงการทำ Industrial IoT พื้นฐานนะอันนี้ก็คือเนื้อหาของปีที่แล้ว ซึ่งหลังจากที่เราอบรมปีที่แล้วก็จะได้มีการจัด IoT Hackathon เป็นปีที่แล้วด้วย ซึ่งปีที่แล้วเราจะเป็นธีมที่เป็นเรื่องของ IoT device เชื่อมต่อ IoT platform ก็จะเป็นเรื่องของการเลือกใช้เซ็นเซอร์ให้เหมาะสมกับงานหน้างานที่เขาได้รับไป เป็นโปรเจกต์พวก Smart Farm Smart Factory Smart Home อะไรพวกนี้ ซึ่งมีทีมที่ทำได้น่าสนใจก็ทำพวกเป็น Smart Warehouse อะไรพวกนี้เป็นคลังเก็บสินค้าในโรงงานนะครับก็พอมาถึงปีนี้เราได้เพิ่มเนื้อหาที่ค่อนข้างจะเข้มข้นให้กับน้องๆในการอบรมนะครับน้องในปี 2565 นี้ ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ การวิเคราะห์เกี่ยวกับ Industrial IoT ที่เข้มข้นมากๆ เราก็เจาะเรื่องของ OEE เรื่องของ Production Plan Monitoring การทำ Quality Control การทำ Smart Warehouse แล้วก็การทำ Lean นะครับเนาะตรงเนื้อหาหมดเนี้ยเราก็เติมเข้าไปให้กับน้องๆ มันเลยถูกยกมาให้กลายเป็นธีมในการแข่งขันปีนี้นะครับปี 2565 นี้เป็นการแข่ง IoT Hackathon ครั้งที่2นะครับก็ IoT Hackathon ครั้งที่2เนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการที่ให้น้องอ่ะวิเคราะห์ข้อมูลที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม แล้วเอามาพัฒนาเป็นระบบ IoT ไม่ว่าจะเป็นทำแดชบอร์ดสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูล หรือสรุปผล หรือว่าทำตัว notification ต่างๆ ที่ทำให้ทางโรงงานอุตสาหกรรมเข้าใกล้ Industrial 4.0 มากขึ้นนะครับความเข้มข้นและความยากของการแข่งปีนี้ ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว ปีที่แล้วจะเป็นมุมที่เด็กๆ เขาจะรู้จักเซ็นเซอร์กลุ่มที่ใช้งานมาอยู่แล้ว แต่ปีนี้เขาจะไม่ได้แตะเซ็นเซอร์เลย ทุกอย่างมันจะเป็นข้อมูลทั้งหมด ซึ่งข้อมูลความยากของมันคือเราแตะต้องมันไม่ได้ อันนี้อย่างแรกคือเขาต้องศึกษาข้อมูลมาพอสมควรว่าข้อมูลตัวนี้ที่อยู่ใน plant หรืออยู่ในรายการผลิตนี้คำว่า OK NG total หรือว่า run time พวกนี้มันคืออะไร ทุกอย่างมันจะเป็นข้อมูลที่เป็นอุตสาหกรรมล้วนๆเลย ซึ่งเขาค่อนข้างที่จะต้องศึกษาเรื่องพวกนี้มาพอสมควร และต้องเข้าใจความหมาย หรือตัวแปรถัดไปที่เขาต้องการหาอย่างเช่น OEE เนี่ยจะหา OEE มาได้ต้องใช้ตัวแปรอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือเรื่องที่ยากมากๆสำหรับเด็กในระดับปวสเนาะครับครับก็จริงๆแล้วความตั้งใจที่ผมเข้ามา ได้รับโอกาสในการเข้ามาทำงานตรงนี้ก็จริงๆ เริ่มจากตัวหลักสูตรก่อน หลักสูตรอาชีวะ หลักสูตร IoT ตั้งแต่พื้นฐานยัน Basic Industrial IoT เนี่ยผมมีความตั้งใจที่สร้างหลักสูตรนี้มาเพื่อจะให้หลักสูตรเนี่ยกลายเป็นวิชาวิชาหนึ่งที่เด็กอาชีวะทั่วประเทศสามารถเรียนได้ อันนี้คืออยากให้ทุกคนเรียนได้โดยใช้ชุดอบรมของผม ใช้สไลด์ ใช้ตัวเนื้อหาเอกสารทุกอย่างอาจารย์สามารถเอาไปใช้แล้วไปสอนในที่วิทยาลัยได้เลยนะครับเนาะอันนี้คือเรื่องของหลักสูตรก่อน ถัดมาก็คือเรื่องของการแข่ง hackathon อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน คุณเรียนเนื้อหาไปแล้ว แต่ถ้าไม่ได้ test หรือว่าไม่ได้มาลองดูว่าคุณสามารถประยุกต์ใช้งานได้จริงหรือเปล่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทดสอบเหมือนกันว่าอ่ะคุณสามารถเรียนเสร็จปุ๊บเอามาใช้งานจริงได้เลยไหมนะครับ IoT Hackathon ก็จะตอบโจทย์ตรงนี้มากนะอันนี้คือความคาดหวังของพวกเราก็คือ ถ้าเด็กทุกคนสามารถทำได้ตามที่เราวางแผนไว้ก็ทุกคนจะดีใจมากๆเลยตรงนี้นะครับ โอเคครับ ก็ถ้าสำหรับน้องที่อยู่ในระดับปวส จริง ๆ โครงการปีนี้เป็นปีที่แล้วเรารับแต่เด็กปวสล้วนๆ แต่ปีนี้เราลอง test รับเด็กปวช เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะได้ผลลัพธ์ที่โอเค กลายเป็นว่าหลังจากที่เราลอง test ปีนี้ไปอ่ะมันทำให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วไม่ว่าจะเป็นเด็กปวช หรือปวส สามารถเรียน IoT ได้ ขอให้เขามี 1 พื้นฐานเรื่องของไฟฟ้าพื้นฐานพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันคืออะไร ส่วนพวกการเขียน coding การวิเคราะห์ข้อมูล การดึง Data อะไรพวกนี้เนื้อหาโครงสร้างหลักสูตรของเรามีให้หมดอยู่แล้ว ดังนั้นในมุมมองผมแค่เข้าใจว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้คืออะไร การต่อไฟฟ้า การต่อวงจรไฟฟ้าคืออะไร อันนี้คือสิ่งที่เราถือว่าเด็กเข้ามาแล้วสามารถทำได้เลยนะครับครับผมก็สำหรับโครงการนี้ก็ ทางผมมีความตั้งใจมากที่อยากจะให้น้องๆเข้ามาเข้าร่วมอบรม เพราะว่าก่อนอื่นเลยเทคโนโลยี IoT เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีของอนาคตนะครับถ้าน้องได้ความรู้ได้วิชาตรงนี้ไป แล้วสามารถเอาไปประกอบวิชาชีพได้บอกเลยว่าโรงงานอุตสาหกรรมทั่วประเทศต้องการคนที่มี skill ด้านนี้สูงมากๆ ดังนั้นจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ตกงาน แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองด้วยนะครับนะอันนี้คือสิ่งที่พวกเราตั้งใจเลยคือช่วยทุกคน